สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเชิบเชิบกินเที่ยวฮานะครับ วันนี้จะมาเลี่ยมพระกรอบทองนะครับผม ใส่พระปิดตาครับเนื้อว่านครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพระสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า ผมเลี่ยมพลาสติก เลี่ยมกรอบพระอย่างเดียวครับ ดูพระไม่เป็นนะครับผม นี้ เป็นพระปิดตาครับมาใส่กรอบทองนะครับผมเลี่ยมอัดกันน้ำให้ดูนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ขออภัยนะครับวันนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งหน่อยครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็นหวัดครับผมเจ็บคอมาหลายวันแล้วครับ เริ่มกันเลยนะครับอันนี้คือผมวาด วาดแบบไว้แล้วนะครับแบบตัวใส่ล็อกองค์พระนะครับ เจาะรูก่อนนะครับเจาะรู เจาะรูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำการเลื่อยเลยครับผมเลื่อยตามเส้นครับข้างในหน่อยครับผม นี้ใช้พลาสติก แกนกลางประมาณห้ามิลนะครับผม ห้ามิลกับพลาสติกหน้าหลังของแผ่น ประมาณเจ็ดมิลครับ ถ้าใช้พลาสติก ขนาดบางไปก็ กรอบพระหนานะครับผม จะไม่พอดีกับกรอบนะครับ ทำให้ ดูไม่สวยงามนะครับผม เราต้องกะให้พอดีนะครับ อันนี้ที่ผมเลื่อยมานะครับ เลื่อยแบบที่วาดไว้นะครับผมต่อไปก็จะมา ตะไบออกนิดนึงครับ ไม่ให้มีรอยที่ว่าเป็นรอยเลื่อยนะครับผม มีพลาสติก ไอ้มีกระดาษ กันรอยนะครับผมลอกกระดาษออกก่อนครับ เราก็จะได้พลาสติกใสๆอย่างนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะมา ลนไฟนะครับผม เราก็จะมาวนน้ำยานะครับเพื่อให้พลาสติกใสนะครับผม ลนจนกว่าพลาสติกจะอ่อนตัวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆไล่ไฟนะครับผมแต่ถ้าเราจี้แรงบางที จะทำให้พลาสติกเป็น เม็ดๆนะครับ จับให้ตรงนะครับผม ถ้าเรา เพิ่งหัดทำใหม่ๆนะครับเราจะจับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันพลาสติกมีความร้อนมากเลยนะครับ อาศัยว่ามือผมด้านแล้วผมทำมาบ่อยแล้วผม ผมรู้ว่าต้องควรทำแบบไหนครับ ถ้าจับอย่างนี้เลยนานๆมันร้อนนะครับเนี่ยร้อนร้อนมากเลย เราพยายามจับ แต่พยายามอย่า ให้โดนหน้าพระลูกค้าครับบางทีแบบ ลูกค้าไม่ชอบว่าแบบเวลาจับแล้วมันเป็นรอยเป็นอะไรครับ แต่บางทีมันจำเป็นก็ต้องจับนะครับผม ต่อไปเราจะมา ใส่พลาสติกหน้าหลังนะครับผม จัดให้ตรงครับจากนั้นก็หยอดน้ำยาเลยครับผม ใช้เหล็กหนีบหนีบครับ พยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ถ้ามีฟองอากาศแล้วน้ำก็จะเข้าไปได้นะครับผม เดี๋ยวรอน้ำยาแห้งครับ ครับน้ำยาแห้งแล้วก็มาใส่อีกข้างนะครับ ทำเหมือนเดิมครับผม
พี่ ไอ พี่ใส่ในนี้ได้ไหม พอดีผมจะเอาใส่กับทอง
แผ่นหลังมันไม่มีเหรอครับ
อะไรนะพี่
มันมีแผ่นหลังมาไหม
มีมีพี่
เดี๋ยวไว้รอน้ำยาแห้งนะครับผม ทิ้งไว้ให้รอน้ำยาแห้งสักพักหนึ่งครับ น้ำยาแห้งแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาตัดขอบข้างออกกันนะครับ ตัดขอบข้างออกให้พอดีเข้าไปในกรอบได้นะครับ ครับ ตัดขอบออกได้แล้วครับก็จะประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็จะมาใส่เข้าไปในกรอบ แล้วเราก็จะหยอดเทียนลงไปนะครับ อันนี้คือป้ายน้ำหนักครับ น้ำหนักเป็นน้ำหนักทองครับ สามจุดแปดสี่แปด กรัมนะครับ ก็ ราคาก็ทองตัวนี้ก็แพงเอาเหลือเกินนะครับ แล้วก็รอให้เทียนแห้งนะครับ นี้เราหยอดเทียนไว้ครับผม จากนั้นละครับเราก็จะมาเริ่ม ขูดเทียนออกรอบข้างๆนะครับ ตรงเครื่องมือผมจะมีร่องนิดนึงนะครับ ร่องเพื่อเราจะได้ขูดขอบข้างออกเพื่อจะได้วางแผ่นหลังลงไปครับผม เป็นเทคนิคครับเทคนิคของ การเลี่ยมขอบพระครับ นี่ครับขูดออกให้มี ช่องว่าง ขูดรอบๆครับแล้วก็เราก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นหลุบลงนิดนึงครับ เพื่อเราจะได้วางแผ่นหลัง อย่างนี้ลงไปนะครับผม จากนั้นผมจะมาเคาะ เคาะ ปิดแผ่นหลังนะครับ ตะไบมุมก่อนครับ ตรงที่เป็นมุมครับ เริ่มเคาะเลยครับผม ไล่ย้ำๆครับผมย้ำๆขอบให้มีความเรียบเสมอกันนะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บ เก็บตรงมุมครับว่ามีความคมไหม เวลาลูกค้าห้อย หรือว่าอะไรจะได้ไม่โดนบาดนะครับ ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมจากนั้นเราก็จะมา ล้างคราบเทียนออกนะครับ ล้างคราบ ขี้ผึ้งออก ใช้น้ำมันล้างนะครับผม นี่เป็นน้ำมันครับน้ำมันลอนสันนะครับ ล้างคราบพวกไขมันนะครับผม อันนี้เลี่ยมพระอาจจะไม่ อาจจะไม่แบบดูแบบดีเท่าไหร่นะครับแบบเลี่ยมแบบ อินดี้นะครับ เลี่ยมแบบ ไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่ครับผมเลี่ยมแบบ พอแบบดูได้ครับ ไม่ได้ทำแบบเนียบๆมาก ทำแบบ พอพอดูได้นะครับผมพอใช้งานได้พอกันน้ำได้ สวยงามก็มีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางทีอาจ คนที่ดูแล้วอาจเห็นว่าเลี่ยมพระอย่างนี้มันดูแบบ ขัดขัดตานะก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า ช่างเลี่ยมพระก็สไตล์ใครสไตล์มันครับ บางคนก็ชอบความละเอียดนะครับ แต่ว่าผม ต้องทำงานให้หลายคนนะครับ ความละเอียดผมก็ จะใช้พอประมาณนะครับผมไม่ไม่ได้ถึงกับต้องละเอียดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝุ่นสักเม็ดก็ไม่มีอันนี้ก็ บางทีมันก็ ไม่สามารถจะทำให้ได้นะครับผม เพราะว่าเลี่ยมแบบ พอใช้งานได้นะครับ ไม่ได้เลี่ยมให้แบบ เขาเก็บไว้ดูนะครับผม เพราะว่าเราเลี่ยมตามราคา ดีอย่างดีแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพียงหมายถึงว่า อยากให้ทุกคนรู้ว่า งานที่ผมเลี่ยมแบบ อาจจะไม่เนียบสำหรับใครบางคนนะครับ แต่สำหรับใครบางคนก็ คิดว่าคงจะพอใจนะครับผม ในฝีมือ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมายนะครับผม พอพอไปวัดไปวาได้ครับ อันนี้คือพระปิดตาครับผม แต่ เป็นวัดไหนผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเลี่ยมพระเป็นอย่างเดียวครับ ผมไม่สามารถรู้เรื่องเกี่ยวกับพระครับพระแท้ไม่แท้ผม ไม่มีความรู้ทางด้านนั้นนะครับผม แต่บางคนก็ถามว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมมาเลี่ยมพระ การเลี่ยมพระนะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องดูพระเป็นทุกคนเสมอไปนะครับผม ยกตัวอย่างอย่างผมนะครับ ผมก็มีหน้าที่เลี่ยม ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่อง เกี่ยวกับการซื้อขายการเล่นพระอะไรกันประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคน ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรดีๆที่ลูกค้ามาให้ผมทำอีกเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูอีกนะครับ นี่คือพระปิดตาที่ผมทำวันนี้ครับผม โอเคไหมครับ สวยงามไหมครับ พอดูได้นะ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ